เครื่องในตำนานวันนี้จะนำท่านมาพบกับเครื่องยนต์จากทาง Nissan diesel MD เก้าสิบสอง ซึ่งกำลังเป็นพลังเงียบ ค่อยๆมีกระแสขึ้นมา โดยเฉพาะในวงการรถเกี่ยว คุณลักษณะเป็นยังไง ทำไมถึงมาที่หลังเพื่อน เดี๋ยวไปดูกัน รูปลักษณ์ภายนอกก็เป็นเครื่องยนต์ หก สูบ Overhead Camshaft นะครับ พัฒนาเป็น สี่ วาล์วต่อสูบแล้ว ดังนั้นเครื่องตัวนี้น่าจะเปลี่ยนแปลงลักษณะนิสัยของทางนิสสันที่เคยเป็นมา ส่วนสเปคที่มาจากทางญี่ปุ่นนั้นก็มาจากนิสสันคอนดอร์ซึ่งเป็นรถ หก ล้อกลาง แต่ในส่วนของบ้านเราเองนั้น จะประจำการอยู่ในรถนิสสัน ซี ดับเบิลยู เอ็ม สองเจ็ดสาม ซึ่งเป็นรถหัวลาก ซึ่งออกมาในช่วงระยะเวลาสั้นๆ บางท่านอาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำไป สำหรับสเปคเมืองไทยแล้วนะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ หก สูบเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ common rail นะครับ แรงม้าที่ทำได้ก็อยู่ที่ สามร้อยสามสิบ แรงม้านะครับ รถรุ่นนี้ผ่านมาตรฐานไอเสีย Euro สาม แล้ว แต่อาจจะไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่ครับ ปริมาณรถในท้องตลาดเลยค่อนข้างจะน้อย ช่วงระยะเวลาก็ออกมาระยะเวลาสั้นๆ คราวนี้เราก็จะมาพูดถึงสเปคยอดนิยมในบ้านเรานะครับ ก็จะเป็นสเปคจากทางญี่ปุ่นนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องที่ดูไซส์จากขนาดข้างนอกแล้วดูเหมือนไม่ใหญ่โตเท่าไหร่นะครับ แต่จริงๆแล้วเครื่องรุ่นนี้นะครับ มีขนาด ซี ซี ถึง เก้าพันสองร้อย ซี ซี แรงม้าที่ทำได้ก็จะอยู่ราวๆประมาณ สองร้อยยี่สิบห้าถึงสองร้อยสามสิบ แรงม้านะครับ เป็นเครื่องที่ไม่มีเทอร์โบ ในส่วนของระบบน้ำมันนะครับ ตัวนี้ยังเป็นปั๊มแบบปั๊มแถวนะครับ แต่ก็จะมี สอง แบบให้เลือก นั่นก็คือรุ่นเก่าก็จะเป็นตัวปั๊มสายนะครับ และรุ่นถัดมาก็จะเป็นรุ่นของตัวปั๊มไฟฟ้า แต่ทีเด็ดรุ่นนี้นั่นก็คือไส้ในครับ เพราะลูกสูบเขาขนาดมหึมาถึงขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร คิดดูสิครับ พี สิบเอ็ด ยัง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ส่วนก้านสูบเขาจะก้านไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ ดังนั้นเครื่องรุ่นนี้จะต้องเป็นลักษณะนิสัยของเครื่องที่ค่อนข้างจะรอบจัดแน่นอนครับ ลูกขนาดนี้ถ้ามาถึงบ้านเราอัดเทอร์โบเข้าไป ไม่ต้องห่วงนะครับว่ามันจะปั่นปั๊มรถเกี่ยวได้สนุกสนานและรุนแรงขนาดไหน ยิ่งเรื่องของความแรงอึดถึกทนทานของนิสสันซึ่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เหมาะกับรถเกี่ยวยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียว แต่กว่าจะมาถึงวันนี้นะครับ ต้องผ่านด่านของ เจ โอ แปด ทางฮีโน่แล้วก็ส่วน หก เอ็ม หกสิบ จากทางมิตซูมา จนมาถึงวันนี้ กลายเป็นตัวเลือกที่มาที่หลัง แต่กำลังได้รับความนิยม เพราะจากในอดีตเป็นเครื่องที่ราคาไม่สูง เพราะไม่ค่อยมีการนิยมเท่าไหร่ จนมาวันนี้นะครับ ยิ่งติดตัวดับปั่นดับเพลิงแท้มาด้วย ราคายิ่งสูงเข้าไปอีก หากมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับลูกพี่